มาต้มน้ำซุปหัวไชเท้าเนาะ น้ำกำลังเดือด ใส่รสดีลงไป นี่ จะได้กลิ่นหอมๆ นัวๆ เนาะ นี่ก็มาใส่หัวไชเท้าลงไปเนาะ นี่ หัวไชเท้านี่ หั่นซอยเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำ นะ ต้มให้เขาสุกๆ เปื่อยๆ นี่เนาะ กินหัวไชเท้านี่ก็มีประโยชน์ มีผลดีต่อร่างกายเนาะ หัวไชเท้านี่ก็ถือว่าเป็นแนวกินที่แบบเป็นสมุนไพร บำรุงร่างกายอยู่แล้วเนาะ มาใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปนำจักหน่อยเนาะ ใส่จักหกหน่วย หกลูกชิ้นก็พอ นี่จะได้มีโปรตีนของลูกชิ้น โอ้ นี่กำลังเริ่มเปื่อยแล้วครับนี่ หัวไชเท้านี่ครับ จะได้มาใส่ชิ้นเนื้อหมูลงไปเพิ่มด้วยครับ นี่ มีโปรตีน มีประโยชน์ นี่เนื้อหมู เน้นๆ นี่ก็มาใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ นี่ได้กลิ่นหอมของกระเทียมเจียวเนาะ เข้ากัน เข้ากันมากๆ กลิ่นหอมๆ มาตามไปด้วยเส้นมาม่า ใส่ลงไปต้มให้สุกๆ งอมๆ เปื่อยๆ เส้นนุ่มๆ พอดี บ่ต้องเปื่อยหลายเนาะ เอาพอเส้นนุ่มๆ น่ะ จะได้กินแซ่บครับ ทำกินง่ายๆ ตามแบบบ้านๆ ตามเวลาอยากหิวอยากกินครับนี่ ปื้ย หัวไชเท้านี่ครับ นี่กับชิ้นหมูนี่ ครบอาหารห้าหมู่ มีทั้งผัก มีทั้งแป้งจากเส้นมาม่า ทั้งโปรตีน ชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อ เอ้ย เกลือแร่ปรุงเพิ่ม มีประโยชน์ คนๆ เข้ากันครับ นี่ เส้นกำลังนุ่มๆ พอดีเลย น้ำไม่ต้องเยอะนะ ปิดไฟ พร้อมอยู่พร้อมกินครับ มาๆ ครับผม พร้อมลงมือกินอยู่แล้วครับ มา ลาบเป็ดก่อนเลย ใส่ลงไปในข้าวสวยร้อนๆ จัดจ้าน มา พริกแห้งทอด ใบมะกรูด หัวกระเทียม ครบสูตร จัดลงไปเลย เต็มจาน ลาบเป็ดนี่ครับ จัดนัวมากๆ ของชอบครับ ผสมลงไปเลย โอ้ เจ็บจำ สุดยอด กับพริกแห้งทอดนี่ครับ ความนัวของใบมะกรูดทอดกรอบๆ หัวกระเทียม นัวๆ สุดยอด จัดเต็มครับ มาตามด้วยนี่ครับผม ว้าว ต้มมาม่าเป็ดพะโล้ กินแบบผสมผสาน หัวไชเท้า แต่น้ำแห้งไปหน่อยเนาะ <laughs> ใส่น้ำน้อยโพด เพราะว่าเส้นมาม่าเขาเส้นตึงขึ้นเนาะ นี่ ก็ใส่ไปครับ นี่ครับผม ลูกชิ้นเนื้อ โอ้โห ลวดลายเลย มา จัดเต็มถ้วยเต็มชาม แจ่มๆ เลยครับเนี่ย กินตามหิวตามอยาก เวลาหิวเนาะ นี่ครับ ว้าว เส้นใหญ่ๆ เลย จัดจ้าน พร้อมชิ้นหมูใส่รวมเลย แซ่บนัว แซ่บนัว รสชาติเข้ากันดีมาก กินอยู่ง่ายๆ บ่ต้องมีพิถีพิถันอะไรมากมาย นี่ ยิ่งลาบเป็ด หัวกระเทียม จัดจ้านมากๆ นู่นแหละ ใบพริกงา ผักกะหล่ำปลี กินกะหล่ำ เข้ากันดีมากครับ จัดจ้าน ว้าว ลาบเป็ดสุดยอดมากๆ เลยครับเนี่ย ของชอบประจำเลย พร้อมด้วยพริกแห้งทอดกรอบๆ ว้าว ผักพริกมา หัวผักกะหล่ำปลี